มาเห็นรูปปั๊บเนี่ยมาเข้าใจทันทีเข้าใจแนวความคิด แล้วก็คติที่เขาปั้นมา สมัยพระถังซัมจั๋งที่จาริกไปเรียนพระไตรปิฎกที่นาลันทาที่อินเดียพระถังซัมจั๋งจารึกไว้ในจดหมายเหตุของท่านท่านบอกว่าอุทกาดาบสรามบุตรมีฌานสมาบัติเป็นที่นับถือของพระราชาแคว้นมคธต่อมาพระราชาไม่อยู่พระราชาเสด็จประพาสต้นก็เลยให้ลูกสาวคือพระธิดาเนี่ยเป็นผู้ดูแลในวันที่อุทกาดาบสรามบุตรเหาะมาเนี่ยที่พระราชวังเนี่ยพอท่านเหาะลงมาฟึบพระราชธิดาก็ไปจับจูงแขนขึ้นไปดาบสนี่เกิดราคะผลปรากฏว่าดาบสเนี่ยฌานเสื่อมพอฌานเสื่อมขึ้นมาไม่สามารถเข้าสมาบัติได้ไม่สามารถเหาะกลับได้รู้สึกอับอายมากท่านเดินด้วยความแค้นเคืองเพราะจริงๆไม่ได้อยากเดินนะแต่ออกอุบายว่าที่ต้องเดินเพราะอยากจะโปรดชาวบ้านแต่จริงๆไม่ได้อยากโปรดเลยว่างั้นเถอะเหาะมาเนี่ยใช้เวลาไม่กี่นาทีแต่ต้องใช้เวลาเดินเป็นแรมเดือนกว่าจะไปถึงที่อยู่เครียดที่ตนเองเคยได้ฌานสมาบัติได้สมาธิได้ความตั้งมั่นแห่งจิตขนาดนั้นแล้วพังมาพลาดท่าเสื่อมเพราะราคะความกำหนัดความยินดีทั้งหลายนี่ไปทำลายสมาธิพังเจ๊งเลยเงี้ยกันเนี่ย พอเดินสู่ธรรมวนาแล้วก็นั่งยังไงก็สงบไม่ได้เข้าฌานไม่ได้นั่งอยู่ใกล้ลุกชาติก็ได้ยินแต่เสียงนกเวลาเสียงนกร้องเข้าสมาธิไม่ได้รำคาญก็เคืองไอ้นกพอไปนั่งอยู่ข้างสระน้ำก็เสียงปลากระโดดเต่ากัดกันอะไรเงี้ยก็โกรธปลาอีกอารมณ์ก็กระเจิดกระเจิงอีกฤทธิ์ที่มีอยู่ก็สูญหายไม่สามารถจะเข้าสมาธิได้ดังนั้นก็เลยเกิดความคับแค้นใจขึ้นมาเกิดความอาฆาตพยาบาทขึ้นมาเลยตั้งปณิธานอย่างชั่วร้ายบอกว่าในภายภาคหน้าขอให้อาตมาเนี่ยไม่ใช่ฉันนะคำพูดของท่านเองนะขอให้อาตมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมีเรือนกายเหมือนสุนัขจิ้งจอกมีปีกอย่างนกจะจับสัตว์มีชีวิตทุกชนิดกินเป็นอาหารถ้าอยู่บนบกจะกินสัตว์บกทุกชนิดถ้าอยู่ในน้ำจะจับสัตว์น้ำทุกชนิดกินเป็นอาหารและให้รูปร่างของอาตมาใหญ่โต 3,000 ลี้มีปีกซ้ายปีกขวาข้างละ500ลี้ตั้งปณิธานด้วยความแค้นด้วยความโกรธแบบเนี้ย หนักเข้าไอ้ความโกรธก็ค่อยๆลดลงสงบลง แล้วในที่สุดจริงๆก็ตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรต่อไปทำอยู่อย่างนั้นอีกประมาณเป็นเดือนที่สุดก็กลับเข้าสมาธิได้แล้วอุทกาดาบสก็ไม่กลับเข้าไปในเมืองอีกเลยต่อมาท่านก็ตายตายแล้วตอนนี้ไปอยู่ในเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิไปเกิดเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหมมีอายุ 84,000 มหากัปด้วยปณิธานที่ตั้งไว้อาฆาตเขาไว้เมื่อสิ้นอายุไขจากในเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิแล้วจะมาเกิดเป็นสัตว์ประหลาดดังที่ได้ตั้งใจไว้เขาเรียกว่าต่อไปจะเป็นวัตตขานุเป็นสัตว์ที่เฝ้าวัตตะพุทธเจ้าจึงใช้คำว่ามหาชนิโยเสื่อมใหญ่จะไม่มีโอกาสได้บรรลุธรรมนะเวลาจะสร้างสิ่งเหล่านี้มาสร้างเพื่ออะไรเขาสร้างเพื่อเป็นคติคติให้รู้ถึงความเป็นไปของครูอุทกาดาบสรามบุตรว่าในอนาคตจะเป็นแบบนี้ รูปครูแก้วเนี่ยถ้าเราเชื่อว่ามาจากอุทกดาบสรามบุตรเราเป็นฆราวาสเนี่ยการเห็นครูกายแก้วเนี่ยเราก็พิจารณาว่าท่านผู้นี้ได้ยันสมาบัติ8ได้อภิญญาปัจจุบันเนี่ยท่านก็อยู่ในเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมินู้นแต่ด้วยการตั้งอาฆาตพยาบาทไว้ในอนาคตจะต้องมาเป็นแบบนี้เราก็ยกมือได้ว่าขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มาเกิดเป็นแบบนี้เถอะขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มัวเมาลุ่มหลงขอให้ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและพยายามจะเจริญสติได้เห็นเกิดสังเวคญาณเกิดปัญญาอย่างแรงกล้าว่าเราจะไม่ทำตนเองให้หลุดจากเส้นทางของมัชฌิมาปฏิปทาจะไม่หลุดออกจากวงจรของพระรัตนตรัยจะดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์โดยเร็วพลันด้วยเถิดอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงว่าครูกายแก้วเขาบอกอะไรเราแม้ท่านก็จงดูเราไว้ถ้าท่านประมาทท่านก็จะไม่พ้นจากการที่จะเป็นเหมือนเรา ถ้าดูอย่างนี้ได้คติไหมได้ข้อคิดว่าเราจะเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท
แล้ว อย่างนี้ถ้าเราเจอแล้วเราเอาบุญมาฝากท่านได้ไหมครับ
ก็ได้เทพยดาอารักษ์ทั้งหลายที่อยู่ในที่ตรงนี้บุญกุศลที่ข้าพเจ้ามาขอยกบุญกุศลเหล่านี้ให้ท่านขอให้ท่านทั้งหลายจงพ้นภัยอันตรายโดยเร็วพลันเถอะก็เป็นเรื่องดีของเราที่เรากล้าให้ใจประเสริฐขึ้นมาทันทีเลย